ทุกคนอัศจรรย์มาก ดอกหัวใจใบหัวใจแบบนี้ที่เราเห็นกันที่ก็ไปปักขายกันทุกคนวันวาเลนไทน์ดูสิออกดอก ออกดอกที่ไหนรู้ไหม ต้นกล้ารีสอร์ททุกคนนะฮะดูสิสวยงามไหมฮะรีสอร์ทตรงนี้อยู่ที่เขลางนครนะฮะทุกคน จ้า ตื่นเต้นมากเลยทุกคนนี่ฮะอยู่ที่ต้นลีลาวดีแล้วก็ต้นมันจะเป็นแบบนี้ นี่ฮะมันจะขึ้นยาวไปเรื่อยๆทุกคนสูงถึงนู้นแล้วนะฮะแต่ที่แน่ๆคือ เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นฮะดอกของเจ้าหัวใจ นี่ฮะเขาเรียกต้นอะไรฮะใครรู้ได้ช่วยบอกมาเป็นวิทยาทานหน่อยนะครับทุกคน อันนี้เป็นพันธุ์กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ อันนี้นะฮะ อันนี้ยังไม่ใหญ่เต็มที่จริงๆใหญ่ยักษ์ยาวอลังการมากทุกคน นะฮะนี่พบที่นี่นะฮะที่คือต้นกล้าอ้าวนี่ก็มีนี่ทุกคน ไปทุกคนดูสิ นี่ฮะ เอาไปปักมันก็จะขึ้นแต่นี่คือดินมีเท่านี้ก็จริงนะฮะแต่ความชุ่มชื้นหล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆนี่ฮะมีรากออกมานะฮะก็จะเป็นเหมือนกาฝากไปเรื่อยๆเลิศมากว้ายขึ้นไปถึงข้างบนเลยเหรอที่รัก นู่นฮะถึงนู่นเลยทุกคน อันนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งของรีสอร์ทแห่งนี้เลยนะอันเนี้ยเนี่ย เลิศมากเลย อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่แบบสามารถที่จะดึงดูดคนที่จะมีนักท่องเที่ยวมาพักที่นี่ได้เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นนะฮะต้นไม้รูปหัวใจชนิดนี้เนี่ยที่ออกดอกแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆๆๆจริงนี้นี่คือจุดแข็งที่ เราเห็นนะฮะทุกคนครับ โอ้ยสุดยอดมากเลยเมื่อเช้าไปไหนมาเรามาอัปเดตชีวิตกันที่มาพักที่ ต้นกล้ารีสอร์ทแห่งนี้เมื่อเช้าเราไปวัดม่อนจำศีลมาแบบโดยบังเอิญทุกคนสาบานได้ไม่ได้ตั้งใจไปนะแต่เดินไปเดินไปว่าจะไปถ่าย คลิป ที่ไปไหว้ นะครับอนุสาวรีย์ พ่อเจ้าทิพช้างนะครับปรากฏเดินไปเดินมาเอ้าเลยไปถึงอินทรา เซรามิกนะฮะ แล้วก็ตรงข้ามเป็นวัดม่อนจำศีลเฉยเลยทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าก็เลยข้ามฝั่งไปทุกคน ก็เลยไปยืนตรง3เจดีย์วัดม่อนจำศีลจะมีเจดีย์3รูปเลยนะฮะ3แบบเลยทุกคน ซึ่งสวยมากอยากให้ทุกคนได้ไปแล้วมองลงจะเห็นวัดม่อนปู่ยักษ์ด้วยทุกคน นี่ฮะ นี่เชื่อเรื่องพญานาคส่วนตัวจะเชื่อเรื่องพญานาคเพราะว่าตัวผมเองจะมีปานตรงนี้หาหน้าท้องแล้วก็ที่น่องด้วยเขาบอกว่าคนที่มีปานหน้าท้องแล้วก็มีที่น่องด้วยเนี่ยนะครับจะเป็นลูกหลานพญานาคนะครับอันนี้อันหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาพักที่ต้นกล้ารีสอร์ทแห่งนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาใน พญานาคอยู่แล้วด้วยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่มี โอกาสเป็นลูกหลานพญานาคเนี่ยเขาบอกว่าจะมีลักษณะที่หนึ่งนะฮะขาจะเป็นปานอันนี้มีหาเป็นปานจริงๆนะฮะไม่ได้ตอแหลนะฮะแล้วก็ตรงหน้าท้องก็จะมีเป็นปานสีน้ำตาล แต่ถ้าเกิดตรงน่องอาจจะเป็นปานสีขาว เราก็เข้าข่ายนะ เราก็ดีใจอู้ฉันเป็นลูกหลานพญานาคหรือเปล่าประมาณอย่างนี้ แล้วก็เขาบอกว่าอีกเอกลักษณ์หนึ่งของคนที่จะเป็นลูกหลานพญานาคมาเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นคนที่ชอบเป็นโรคผิวหนัง อาจจะเป็นกากเกลื้อนบ่อยเหงื่อออกง่ายอะไรเงี้ย และนี่ก็เป็นนะก็คือบอกตรงๆนะไม่อายเลยนะก็คือเป็นมีความเป็นในร่มผ้า ที่เขาเป็นโรคอับชื้นนะฮะคันๆอยู่เรื่อยๆเลยทุกคน เพราะบางทีเราก็ขี้เกียจโรยแป้งเนาะปั่นจักรยานออกกำลังกายอาบน้ำเสร็จ มันก็ยังคันนะทุกคนนะฮะเนี่ยต้นกล้ารีสอร์ทก็เลยเอาเถอะนะนี่คือเอกลักษณ์ของคนที่อาจจะเป็นลูกหลานพญานาค ฝันอยากจะไปบึงกาฬไปวัดที่มีพญานาคที่เขาไปกันนะทุกคนนะครับ ดอกไม้สวยมากและผีเสื้อหายหมดเลยฮะตอนเย็นๆมันไปหลบนอนอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ ดอกไม้จะเป็นแบบนี้ดอกหญ้า สวยมากทุกคน จริงๆ ทุกเย็นจะมีนก กระตั้วนะฮะจะมาเกาะตรงนี้ฮะเขาปล่อย นึกถึงออสเตรเลียก็จะมีนกกระตั้วเกาะตามต้นร่มเขาเรียก umbrella tree นะครับทุกคน umbrella tree ก็คือต้นไม้ร่มมันจะเกาะจะมีสีหลายพันมากๆเลยที่ออสเตรเลียนะครับทุกคน นะฮะออกไปทางนี้ก็จะเจอเหมืองชลประทานทางหลวงชนบท เห็นต้นไม้สีเงินสีทองไหมฮะนี่ฮะ เป็นต้นไม้สามสีเงินทองนาคเปลี่ยนตามฤดูกาลตาม เพราะว่าสภาพอากาศที่ลำปางเชียงใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบร้อนชื้นมีครบฮะหนาวก็มีนะฮะจากนั้นใบไม้สีทองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนใบเปลี่ยนเป็นครบน่าจะครบ3สีอยู่นะ แต่เราเห็นสีทองแบบนี้ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์แล้วล่ะทุกคนนะครับ ออกไปทางนี้หรือทางนี้ก็ได้ ก็จะไปเจอ อนุสาวรีย์นะฮะพ่อเจ้าทิพช้าง ซึ่งนี่จะพูดเน้นย้ำบ่อย เพราะว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจในความเป็นนักท่องเที่ยว ในความเป็นคนไทยที่มาเที่ยวลำปางจะได้รู้ว่าทำไมที่นี่เขาถึงศรัทธา บูชาเคารพรักนะครับ พ่อเจ้าทิพช้าง นะฮะแล้วก็เจ้าบุญยวาทล้วนแต่เป็นเจ้าเมืองนะสืบทอดกันมา แล้วก็โดยเฉพาะเจ้าพ่อทิพช้างเนี่ยพ่อเจ้านะไม่ใช่เจ้าพ่อนะทุกคนจะคุ้นแต่เจ้าพ่อเจ้าพ่อดูเหมือนกับเป็นนักเลงหรือเปล่าแต่จริงๆเขาเรียกว่าพ่อเจ้านกดูวาวบินมา นกดูว่าวก็จะชอบมาเกาะตรงเสาเนี่ยฮะทุกคนเราจะมองเห็นตอนอยู่นั่งทำงานนั่งทำหลักสูตรอยู่ที่รีสอร์ทนะฮะทุกคน นะครับ อ่ะถึงไหนละ นึกถึงเจ้าเมืองใช่ไหมเจ้าเมืองลำปาง ก็เจ้าแม่จามเทวีมาสร้างเมืองลำปางเอาไว้ แล้วก็ลูกของท่านลูกชายก็เป็นเจ้าเมืองลำปางคนแรกนี่แหละนะครับ ก็มีการสู้รบปรบมือกับ ศัตรูภัยพานสมัยก่อนพม่าเออหมาหมา มานุกมาวันนี้มา เขาจะน่ารักมากเขาจะอยู่ของเขาเหมือนไม่มีเพื่อน แต่เขาจะไม่ละลานใครนะเดินเข้าเดินออกถนนเส้นเนี้ยแล้วก็ไปลงแช่ในอ่างของพญานาคอะฮะทุกคนเขาน่ารักมากรักมากเลยเนี่ย อันนี้เสน่ห์อันนึงเหมือนกันเวลาเรามาพักเนี่ยจำได้ตอนที่ไปพักที่ดุสิตาลัยที่เขาใหญ่อะก็จะเป็นหมามีหมาทั้งหมด 13 ตัว เป็นพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ก็จะมาเล่นน้ำมาเป็นกันเองมากนะฮะหมาแบบเป็นมิตรมากนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้เรารู้สึกคิดถึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้อง check out นะฮะออกไปขึ้นรถไฟนะฮะกลับบ้าน อาจจะแวะ พิษณุโลกหรืออาจจะไม่แวะก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกคนเรามาลุ้นกันว่าจะแวะไหมเพราะช่วงนี้วันหยุดยาวถูกไหมฮะพรุ่งนี้ก็หยุดชดเชยนะฮะ นี่ฮะ น่ารักมากเลยตัวเองครับต้นกล้า รีสอร์ททุกคนวันนี้นกแก้วไม่ออกมานะฮะเมื่อกี้มีเสียงร้อง ไปไหนครับ ว่าไงลูก ไม่ได้ซื้ออะไรมาฝากเลยอะมัวแต่ มีโอกาสเราค่อยนะครับ ทุกคนน่ารักมากเลย นะครับ นี่ฮะ เป็นมิตรมากเลยทุกคนก็จะชอบลงสระนี้นะฮะ สระพญานาค เขาคงร้อนนะฮะทุกคน น่ารักมากเลย ทุกคนมาต้นกล้ารีสอร์ทอย่าลืมนะครับ มีเพื่อนรออยู่เนี่ยฮะ นะครับนี่ห้องของเรา ห้องนอนสบายมาก ทุกคนมีต้นมะม่วงมะม่วงมะพร้าวมะกล้วยมะละกอทุกคนเนี่ยฮะ มะละกอนี้จะเป็นเปลือกบางหน่อยนะฮะ อันนี้เพชรสังฆาตทุกคน ที่เขาบอกว่ารักษาโรคริดสีดวงทวารนะฮะ นะฮะโอเค เดี๋ยวเราโพสต์เก็บ เมมลบเมมจะได้พรุ่งนี้จะได้มีการถ่ายตอนเช้าได้ด้วยไม่งั้นเมมจะเต็มฮะ memory นี่ฮะทุกคน บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวลำปางนะครับ ตรงนี้จะอยู่ใกล้วัด แล้วก็ใกล้อนุสาวรีย์แล้วก็เดินตรงไปตรงพหลโยธินก็จะเข้าเมืองไปกองต้งกองต้านะฮะ นี่ฮะห้องของเราชื่อมั่งมีสีสุขนะทุกคน อันนี้ต้นอะไรอ่ะ นี่ นะฮะทุกคน บรรยากาศสบายเหมือนเป็นบ้านส่วนตัวนะฮะทุกคน